มากินต้มอึ่งไข่กันเพื่อนๆ ช่วงนี้หน้าฝนแล้ว สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วโตเต๋ที่เห็นก็คืออึ่งนะครับ ช่วงนี้ฝนตกเนาะ พอดีผมเลิกงานมาผมก็เลย จับอึ่งมาด้วย แต่ได้แค่นิดเดียวนะครับ ไม่ได้เยอะ นะครับ จับแค่พอกินครับ การต้มอึ่งของผมก็ ผมจะต้มให้อึ่งเขาสุกประมาณ 70-80% ก่อนนะครับ ในน้ำแรกนะเดี๋ยวเราผมขอตักอึ่งขึ้นก่อนครับ โอเค ดึกแล้วด้วยตอนนี้ อ่ะ น้ำก็เริ่มร้อนแล้วนะเพื่อนๆเนี่ย มาดูเครื่องปรุงผมนะครับ เป็นพริกแดงนะครับ ทุบ กระเทียม หอม มะขามเปียกมะขามเปรี้ยวเราเนี่ยแหละครับเนี่ยครับ ก็จะมี ข่า มีใบมะกรูด มีตะไคร้นะครับ ใส่ทุกอย่างลงไปใน หม้อเลยนะครับ ใส่ลงไปนะครับปึ๊บ ที่ขาดไม่ได้สำหรับผมก็คือนี่ ใบมะขามอ่อนเนี่ยครับ ใบมะขามอ่อนนะครับเนี่ยเพื่อเพิ่มรสชาติความเปรี้ยวนะครับ เครื่องปรุง ผมเตรียมปรุงเลยครับ ใส่เกลือครึ่งช้อนชานะครับ ลงไป ผงแซบนัวนะครับ ถ้าใครไม่ทานผงแซบนัวก็ไม่ต้องใส่นะครับ ใส่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลก็ได้นะเพื่อนๆ โอเคนะครับ ใส่ลงไปแล้วครับ อันนี้เราก็จะ เคี่ยวนะครับ ให้เครื่อง เทศเครื่องปรุง เข้ากันดีๆก่อนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ชมไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆนี่ก็ เครื่องปรุงง่ายๆของผมนะครับ ในการต้มอึ่ง นานๆที ปีนึงก็ได้กินแค่ไม่กี่ครั้งนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบทานเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆได้นะครับสำหรับท่านไหนที่ว่ามีเด็ก อยู่ที่บ้านก็อาจจะใส่เป็นพริกสดแบบผมเอาเนาะคนไหนชอบกินเผ็ดก็ จะได้ตัก ชิ้นพริก กินได้นะครับนี่ ได้ไม่เยอะนะครับ บอกเลยครับ ได้ไม่เยอะ เพราะว่า เลิกงานดึกด้วยแล้วก็ต้องรีบกลับบ้าน มาพักผ่อนมาอาบน้ำด้วยเนาะ เอาเลยแค่ คราวนี้ น้ำเดือดแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเติม ที่เราตักขึ้นไปพักไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ผมจะต้มอึ่ง2 ครั้งหนึ่งก่อนเนาะ โอเค อยากให้เพื่อนๆได้ชมนะครับก็เลย <laughs> จับมาครับ โอเค เดี๋ยว ผมจะต้มอึ่งแบบนี้นะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้ออึ่งเขาจะ เปื่อยนุ่มนะครับ ผมถึงจะ ชิมแล้วก็ ปรุงรสอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ประมาณสัก 20 นาทีนะครับ กว่าอึ่งเขาจะเปื่อยนะชมไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆปึ๊บมา ก็น่าจะเปื่อยแล้วเนาะ15 นาทีแล้วนะครับ ปิดไฟเลยนะครับตอนนี้ ก็คิดว่าน่าจะเปื่อยละ โอเคนะครับแล้วก็ ใบมะขามอ่อนนี่ครับทีเด็ดเลยนะครับปิดไฟเรียบร้อยแล้วใบมะขามอ่อนลงเลยครับ มีเสียงตุ๊กแกร้องด้วยใบมะขามอ่อนแนะนำว่าไปล้างก่อนนะครับเพื่อนๆโอเค ตักก่อน หอม จะมีความหอมของใบมะขามอ่อนขึ้นมาด้วยนะครับ โอเค ต้มแบบ สูตรผมบ้านๆเลย ไม่ต้องเผ็ดมาก เดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่าเพื่อนๆ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอตักอึ่งก่อน ได้เวลาชิมแล้วครับ <laughs> เพื่อนๆก็ลองทำทานดูนะครับต้มอึ่ง ใบมะขามอ่อนนะครับ เงาบังหรือเปล่า ซดน้ำก่อน จะมีความหอมของใบมะขามอ่อนอยู่นะครับ ปึ๊บมาด้านนี้มั้งเปลี่ยนด้านนี้นี่ อึ่งตัวใหญ่ๆอึ่งไข่เลยนะครับเนี่ย ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะเวลาถ้าอึ่งเขาเราต้มจนเปื่อยแล้วเขาก็จะ แบบนี้แหละง่ายๆเลยครับ เนื้อเขาจะออกง่ายๆแบบนี้แหละ เพื่อนๆก็ลองไปหาทานดูนะครับ ก็มีการเลี้ยงแล้ว มีการบริโภคอย่างแพร่หลายด้วยนะครับแต่ส่วนมากผมเห็นเขาต้มเขาก็ไม่ค่อยใส่ใบมะขามอ่อนกันนะแต่ว่า ชาวบ้านผมก็จะใส่ใบมะขามอ่อนกันนะครับต้มอึ่ง ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับสำหรับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับถ้าเคยทานต้มอึ่งก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีไข่เนี่ยไข่อึ่ง ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนที่เข้ามาใหม่เนาะก็ฝาก กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้ ไม่พลาดคลิปอื่นๆของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ มันโล่งคอดีอ่ะแบบเข้าใจไหมแบบ ชาวบ้านผมก็ซดน้ำร้อนๆเนี่ย มีใบมะขามอ่อนๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวทานข้าวต่อก่อนครับ บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆนะ